สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับผมกิติกร นันทวงศ์และคุณดารณีโตรื่นครับ
ค่ะเรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันเลยค่ะ กรมการศาสนานะคะร่วมกับวัดหัวลำโพงขับเคลื่อนชุมชนคุณธรรมบ้านวัดโรงเรียนและเปิดศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ในเขตกรุงเทพมหานครเป็นลำดับที่ หกสิบหก ซึ่งถือได้ว่าเป็นชุมชนต้นแบบค่ะ พระพรหมดิลกกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าอาวาสวัดสามพระยาวรวิหารเจ้าคณะกรุงเทพมหานครประธานคณะกรรมการสถาบันบริหารการศึกษาเป็นประธานในการเปิดศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ณวัดหัวลำโพงขับเคลื่อนชุมชนคุณธรรมร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรม พระเทพวิริยาภรณ์เจ้าอาวาสวัดหัวลำโพงประธานคณะกรรมการบริหารศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์วัดหัวลำโพงกล่าวสัมโมทนียกถาว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ต้นแบบที่ชุมชนสถานศึกษาวัดได้ให้ความร่วมมือร่วมใจกันส่งเสริมให้มีศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์วัดหัวลำโพงขึ้นอันเป็นสิ่งแสดงให้เห็นถึงคนในชุมชนที่มีความยึดมั่นและศรัทธาในศาสนามีการดำรงชีวิตตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและวิถีวัฒนธรรมอันดีงามอีกทั้งยังจัดให้มีตลาดนัดชุมชนคุณธรรมวัดหัวลำโพงเพื่อส่งเสริมให้คนในชุมชนมีรายได้เสริมจากผลิตภัณฑ์ที่ผลิตโดยชุมชนค่ะ
วัดหัวลำโพงเราก็ ถือว่าเป็นครั้งแรกในการ เปิดศูนย์พุทธศาสนาวันอาทิตย์ขึ้น ในการที่เราเปิดครั้งนี้ เป็นการเปิดโอกาส ให้เยาวชนของชาติเด็ก และองค์กรต่างๆในเขตบางรักนี้หรือทั่วๆไป เพื่อจะเข้าวัดเพื่อได้ศึกษาเราเรียน พุทธศาสนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กเรียนเราเนี่ยให้มีคุณธรรมศีลธรรมแล้วก็วัดเราเนี่ยเปิดกว้างให้ทุกระดับ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเด็กนะนักเรียนแม้ผู้ใหญ่ก็เข้าได้และอย่างเฉพาะอย่างยิ่งวัดหัวลำโพงเราวันนี้ถือว่าเป็นวันพิเศษเป็นวันมงคลอย่างยิ่งในมีโอกาสที่รัฐมนตรีและอธิบดีกรมการศาสนาและญาติโยมในเขตบางรักทุกๆเขตในเรียนนี้ก็ ส่งลูกศิษย์มาเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์และโดยเฉพาะอย่างวันนี้ก็มีโอท็อปอาหารการกินมาเปิดให้ญาติโยมคนจะคนจะทำบุญก็ได้หรือจะชิมก็ได้แล้วก็ไม่การนี่ ผู้ปกครองของเด็กเรียนจะได้มีรายได้แต่วันนี้คึกคึกบ้านถือเป็นประวัติศาสตร์ ครั้งแรกวัดโพงไม่มี มายาหลังเลยเราเปิดโอกาสศูนย์ศาสนาขึ้นต่อไปก็เราก็ เราเปิดให้มากกว่านี้และเด็กเรียนที่มาเรียนศูนย์ศาสนาวันอาทิตย์นี่ก็เรา อาหารเราเลี้ยงฟรีเสื้อผ้าแจกให้ฟรีและถึงปี แจกทุนนักเรียนเราจะเราจะคัดเลือกเด็กที่มาเรียนศูนย์ศาสนานี่เราให้ทุน นะทุกปีเราแจกทุนแล้วปีนึงก็ประมาณสามร้อยกว่าทุน ท่านประถมก็พันบาทมัธยมก็พันห้าเตรียมอุดมก็สองพันมหาวิทยาลัยก็สองพันห้าแจกมาหลายปีแล้วนะแต่ตอนนี้เราจะให้พิเศษ นักเรียนคนใดที่มาเรียนศูนย์ศาสนาวันอาทิตย์วัดหัวลำโพงเราจะแจกทุนอันดับก่อนแล้วสองแล้วก็คนไหนที่มาศึกษาธรรมะศึกษาสอบได้เราให้รางวัลเนี่ยแต่นี้เราจะเน้น คนที่ไหนมาเรียน ศูนย์ศาสนาวันอาทิตย์เราจะเราจะแจกทุนในคิดพิจารณาก่อนตามปกติเราก็ให้ครูคัดเด็กเรียนที่เรียนดีมีความพูดดีพ่อแม่ผู้มีรายได้น้อยเราก็ให้รางวัล แต่ทุกวันนี้เราก็จะคัด เด็กเรียนที่มาเรียนศูนย์ศาสนาวันอาทิตย์ก่อน นะตอนแรกก่อนแล้วแล้วคนไหนสอบธรรมศึกษาสอบได้เราก็พิจารณาให้แต่นอกนั้นก็จะให้ครูไปสืบต่อตามบ้านโดยให้ครูไปถึงบ้านเลยว่าเด็กคนนี้ครอบครัวคนนี้ ครอบครัวเป็นยังไง มีรายได้น้อยแต่ลูกของท่านความประพฤติดีปฏิบัติดีมีคุณธรรมศีลธรรมเราก็ให้รางวัลนะ
ทางด้านนายวีระโรจน์พจนารัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมกล่าวตอนหนึ่งในพิธีเปิดศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์วัดหัวลำโพงว่าปัจจุบันมีศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์จำนวน สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบ ศูนย์ทั่วประเทศ เพื่อขับเคลื่อนคุณธรรมในสังคมไทยอันจะนำไปสู่การสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเด็กและเยาวชนในสังคมเพื่อให้ประชาชนได้เข้าใกล้พระพุทธศาสนาและน้อมนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนามาสู่การปฏิบัติใช้ในชีวิตมากขึ้นเชื่อว่าจะสามารถปลูกฝังเยาวชนไทยให้มีคุณธรรมตามเป้าหมายมีจิตอาสาและสามารถประกอบอาชีพได้อีกดีอีกด้วยนะคะที่ผ่านมาถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี
สำหรับวันนี้นะครับก็ รู้สึกยินดีนะครับที่ได้มาเปิดชุมชนบ้านวัดโรงเรียน ซึ่งเป็นโครงการที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้หน่วยงานต่างๆช่วยกันขับเคลื่อนนะครับ แล้วก็ที่พิเศษสำหรับวัดหัวลำโพงนี่ก็คือว่าได้เป็นศูนย์การเรียนรู้ทางพระพุทธศาสนาด้วยก็คือโครงการพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์นะครับซึ่งโครงการพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์นี้ต้องเรียนว่าทั่วประเทศเนี่ยเรามีประมาณ สี่พัน กว่าแห่งแล้วแต่ในกรุงเทพเนี่ยต้องบอกว่ามีน้อยมากเลยก็คือมีเพียง ยี่สิบเก้า แห่งวัดนี้ก็เป็นวัดที่ สามสิบ สำหรับโครงการนี้เนี่ยต้องบอกว่าได้รับความร่วมมือทั้งจากทางวัด ทั้งจากทางชุมชนก็ดีแล้วก็ได้มีการขับเคลื่อนที่ค่อนข้างจะเป็นรูปธรรมนะครับ
สำหรับการเลือกวัดหัวลำโพงเป็นต้นแบบเป็นลำดับที่ หกสิบหก นะคะ ถือว่ามีความเหมาะสมมีศักยภาพ โดยชุมชนบริเวณรอบๆจะเข้าร่วมกิจกรรมภายในวัด เพื่อเป็นสถานที่เพาะบ่มจิตใจให้กับเด็กและเยาวชน ตลอดจนผู้ปกครองนะคะได้เรียนรู้เรื่องศีลธรรม มารยาทไทย วิถีวัฒนธรรม ผลิตภัณฑ์ของชุมชน เพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน แม้หัวใจสำคัญของศูนย์คือเรื่องธรรมศึกษา แต่ศูนย์แห่งนี้ก็นะคะ ก็ยังเสริมสร้างความรู้จากวิชาสามัญและวิชาเลือกพิเศษตามความสนใจ เช่น คอมพิวเตอร์ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เพื่อช่วยเหลือโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายพิเศษเพิ่มด้วยค่ะ
ทางท่านท่านเจ้าอาวาสเนี่ยก็ให้ให้การสนับสนุนเรื่องสถานที่และก็จัดอาหารกลางวันนะครับผู้ปกครองก็ส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนเนี่ยมา ฝึกแล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติพระพุทธศาสนา แล้วก็ได้เรียนรู้แนวทางการประพฤติปฏิบัติของพระพุทธศาสนา นอกจากนั้นที่นี่ก็ยังเป็นสถานที่ที่ให้ความรู้ด้านการเรียนส่งเสริมการเรียนสามัญด้วยก็คือจะมีการสอนวิชาสามัญด้วยนะครับ ก็มีคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์และก็ภาษาอังกฤษ ซึ่ง ภาษาอังกฤษนี่ก็จะมีอาจารย์จากภายนอกเข้ามาสอน ส่วน คณิตศาสตร์แล้วก็วิทยาศาสตร์นี่ พระคุณเจ้าหลายรูปที่นี่ก็ได้จบระดับปริญญาโทปริญญาเอกท่านก็มาช่วยกันสอน แล้วก็ ช่วยส่งเสริมให้เด็กเนี่ยมีการเรียนที่ดีทั้งพระพุทธศาสนาแล้วก็ วิชาสามัญด้วยนะครับ ชุมชนบวรที่นี่ ก็เป็นสิ่งที่กระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยภาคภูมิใจ เพราะว่า ในกรุงเทพมหานครที่อยู่กลางเมืองเช่นนี้ชุมชนที่มีความเจริญเช่นนี้ผู้คนส่วนใหญ่ก็จะก็จะมีภารกิจนะครับมีธุรกิจซึ่ง วันๆก็จะไม่ค่อยมีเวลานะครับ ก็เป็นอะไรที่ ชุมชนโดยรอบเนี่ยก็ได้พร้อมใจกันว่า วัดก็คือศูนย์กลางในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรม ก็กลับมาให้วัดเนี่ยมีความสำคัญขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ